ลุงบุญหลายฮะผมเจอไอ้นี่มาอยู่ในห้องเก็บของเขียนว่าน้องแน็กนะฮะมันคืออะไรฮะปู่ ฮ่าฮ่าฮ่ากี่ปีมาแล้วนะเหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เลยจนเราหลงหลงลืมลืมไปแล้ว CD-ROM ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวปู่จะเล่าทั้งหมดให้ฟังฮ่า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 น้องแน็กก็มาเว้ย อีนางนี่นี่แน่ด่ากูว่าสารแน่ ฉันน่ะรอมานานแล้ว วันที่จะได้ นี่แน่สวนกับคนแก่คิดว่าตัวเองทำอะไรกับเด็กก็ได้ จงรับไปซะพลังของเด็กทุกๆคน เฮ้ยทำอะไรอ่ะน่าเกลียดคนเหี้ยอะไรเนี่ย มันน่าทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยไม่ไอเขาบ้างครับลุง เฮ้ยมีคนเห็น ปิดตาซะจะได้ไม่มีใครเห็น ยังเห็นอยู่เลย เฮ้ยอะไรทำให้แกมั่นใจได้อะไรขนาดนี้อ๋อรู้ละอะไรเหรอความหน้าด้านไง เฮ้ยนั่งเล่นเกมคลายเครียดกันดีกว่า ฮ่ากูเกลียดมันกูเกลียดมันกูเกลียดมันอ่ะ เฮ้ยซานต้าตู่มา นี่เขียนไว้บนนี้สินะ ขอประชาธิปไตยและแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ได้เดี๋ยวกูจัดให้ จับขังแม่งเลยสัตว์เอ้ย สอบวันนี้กูอ่านมาเต็มที่เลยมึงอะมาหมูมึงอ่านมาหรือเปล่าเนี่ย ในการสอบนั้นกูมีแค่อย่างเดียวที่ช่วยกูได้คืออะไรเหรอ นี่แน่ฮ่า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 ไอสัตว์เอ้ยการนอกนี่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อนตัวเองเขามีของขวัญปีใหม่จะให้ตัวเองด้วยแหละ เฮ้ยจริงดิ จริงสิ เขาก็คือของขวัญพิเศษสำหรับตัวเองไงเอ้ยแกะบนโซฟาเลยได้ปะแกะตอนนี้เลยนะฮ่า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  สุขสันต์วันปีใหม่ครับ